เรื่องของสินค้าในแวดวงกีฬากันบ้างนะคะ พาคุณผู้ชมมาดูการคาดการณ์ของ Adidas กันค่ะ ล่าสุดเขาประเมินว่าปีนี้เขาจะสามารถทำกำไรและรายได้ได้เพิ่มขึ้นจากบรรดาเกมการแข่งขัน ที่ถือว่าเป็นเกมบิ๊กแมตช์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลในยุโรปและโอลิมปิกในบราซิล ผู้ผลิตเสื้อผ้าและอุปกรณ์กีฬาชั้นนำของโลกอย่าง Adidas ได้ออกมาคาดหวังว่ายอดขายและรายได้สุทธิของบริษัทนั้นจะขยายตัวได้ถึง 10-20% ในปีนี้ เนื่องจากจะมีมหกรรมกีฬาใหญ่อย่างฟุตบอลชิงแชมป์ยุโรปและโอลิมปิกมาช่วยเป็นแรงหนุนยอดขายสินค้า และยังเชื่อด้วยว่าผู้บริโภคจะเริ่มจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น และเมื่อบวกกับผลิตภัณฑ์ใหม่ๆและการทำตลาดอย่างจริงจังจะช่วยดันยอดขายให้เติบโตโดยในไตรมาสสุดท้ายของปีที่แล้ว Adidas ขาดทุนสุทธิประมาณ 44 ล้านยูโร ขณะที่ยอดขายเพิ่มขึ้น 15% เป็น 4,167 ล้านยูโร หรือประมาณ 161,000 ล้านบาท ยอดขายหลักๆมาจากตลาดในยุโรปตะวันตกและอเมริกาเหนือ ขณะที่ในฝั่งคู่แข่งสำคัญอย่างทางไนกี้ก็มียอดขายเติบโตอย่างแข็งแกร่งเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะยอดขายในอเมริกาเหนือและจีน ซึ่งในช่วงเดือนธันวาคมจนถึงเดือนเมษายน ยอดออเดอร์เพิ่มขึ้นถึง 20% ส่วนในเมืองไทยปีนี้ก็คาดว่าน่าจะกวาดยอดขายไปได้ไม่น้อยเหมือนกันสำหรับแบรนด์ของ Adidas ดูได้จากกระแสความฮิตเข้าไปเข้าแถว ซื้อรองเท้ารุ่น Limited Edition เมื่อต้นปีที่ผ่านมา และช่วงที่เหลือของปีนี้ค่ายผู้ผลิตสินค้ากีฬาก็น่าจะทยอยเปิดตัวสินค้าใหม่ๆมาเอาใจสาวกกันต่อไป